ตอนนี้เราอยู่ในสนามรบเอ้ย ไปได้ สาบเสียงดังอีกแล้ว คือ ไม่จะลองไอ้ แบบนี้ มันอัปเดตเลยทุกคน เป็นอีดะเล่นฟรี เออ ปอบปอบปอบ ปอบ โอ้ยทั้งหมดอะแมปแม่งกา อสุรันอะไร ไม่ได้ยาวเล่นหมดทุกคน เออ ผมมาเที่ยวอยู่ บ่อกำเลย วัดบ่อกำเป็นบ้านเกิดแม่ ชอบ หมด เข้ามา ปัด วัยรุ่นคัมมิง โถยโถยโถยค่ะ ทุยทุยทุย ผม ฝึกคอมโบอีดะอยู่นะอีดะมันเล่นยากใช่ไหม เหลือคอมโบต่อไหมวะ พุ่งไปเนี่ยมันศัตรูนะครับหนีแล้ว ไม่รู้เขาไม่ โอ้โห แหลกชิบหายอีดะเนี่ยเวลาเปิดอันดีเนี่ย เออ ผมก็จะ skill หนึ่งมาช้าท่าน สัก2 นาทีนะ ฮีโร่ไปเล่นไกด์เลยนะเดฟแบบ เหนื่อยใจเลยกับเดนเนี่ยเดน เฮ้ย เดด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 แบบเนี้ยทุกคน จะทำให้ มีเด็กใช่อีดะแม่งก็เหล็กทุกคน ดูแหลกอยู่ด้วย นี่โทรศัพท์เก่าแม่ ถ่ายโทรศัพท์ย่าผมนี่คือแบบ ยอด โคตรลื่น เต็มแม็ก ช้ารอเลยเต็มแม็ก เต็มแม็กเอ้าไม่เต็ม เฮ้ยเขามีเอ้า skill 2มันใช้ยังไงผมยังไม่รู้เลย นอนอยู่บ้านพี่ผมสบายสบาย โอ้ย ไม่ finisher เหรอ finisher นะ บอก ทุกคนได้ยินไหมนะ เกมมันดังหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะของมันเบาใช่ไหม passive มันคือนี้นะต้อง finisher ได้ไหม ต้อง finisher ได้ไหมมันเอ้ย ต้อง finisher ได้ถึงจะได้นี่ทุกคน ปกติมัน 1 2 3 4ทุกคน เดี๋ยวผมทำให้ดู เต็ม max เลย อีเอาไปดู ปกติมัน1 2 3 4แต่ว่าถ้า finisher ได้ใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่รู้ต่อยกี่หมัดเอ้ยไม่รู้ต่อยกี่หมัด ขโมยไม่ได้ เออ สลับกันอิมมันกับต่อยเอ้ยอิมมันกับเดน บอกเต็มแม็กอย่างที่ โอ้ ไม่ค่อยไกล โอ้ ต่อยไก่ มารีวิวอันติ โคตรแหลกแท้แท้ คือหนึ่งก็จะเป็นแบบ โดดยองยองนอน โดดยองยองก็ยองยองแล้ว ทำ damage เยอะนะแต่ว่าถ้าไม่เจอตัว อันนี้ใช้ไงวะเฮ้ย หรือ ไอ้นี้ เสียงที่เสียงอยู่บนกระบองเหล็กใน ตอนเกม โอ้ยมีเยอะจังไม่ยูสี่ไม่ใช่โอ้โหจะได้ มีตัวใหม่ อันนี้ชื่ออะไรวะ สถาปนิกมนุษย์ ใน